อาจารย์ครับแต่ถ้าเราไม่มีกรรมสมมติว่าผมอยากจะช่วยคนคนหนึ่งที่ตายมาพันห้าร้อยกว่าปีสมมุตินะครับ แล้วผมไม่ได้มีความผูกพันหรือสร้างกรรมร่วมกันมาก่อนไม่ได้เป็นญาติไม่เป็นอะไรเนี่ยสามารถช่วยเขาได้ไหมครับ
ได้
น้อมอำนาจกำลังหลวงปู่หรือน้อมกำลังหลวงครูบาอาจารย์
เพราะ ในโลกเนี่ยนะเพราะเรามีรูปมีนาม พลังงานในโลกเนี่ยมีเยอะนะมีทั้งดีและไม่ดี คิดดูเนี่ย นำพลังงานที่ดีในโลกเนี่ยมาที่เรา ก็แผ่ให้เขาไง เราเป็นตัวกลาง ได้ทุกคนนะจะจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรรู้จัก
นี่ตัวผมต้องจิตจิตต้องต้องต้องนิ่งมากสงบมากต้องนั่นมากไหมครับหลวงตาครับ
ไม่ถึงกับสงบมากหรอกครับ ถ้าสงบมากก็ใช้อะไรไม่ได้นะ
ไปเลยฮะ
นิ่งเลยฮะ
คนเดียวเลยฮะ
นิ่งนะฮะเป็นพรหมเลยฮะ
เนวสัญญานาสัญญายตนะ
อ่าใช่ จิตที่จะใช้งานได้คือจิตเบาจิตสบาย
ครับ
อ่าจิตระ
คล่องแคล่ว
ระดับพวกนั้น
แสดงว่าช่วยเขาได้ใช่ไหมครับ
ได้เลยนะ
เพราะว่าวันนี้เพลินมันมีลูกน้องผมมาถามผมว่าเขามีเขาฝันว่ามีผีหกตน อยู่ที่สนามกอล์ฟ <laughs> ลันนี่นะของของที่ กอล์ฟฟันพะเยาของของมณฑลสามสิบสี่ให้เขา ช่วยหน่อยเขาจะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ผมบอกไม่ต้องอะเดี๋ยวสวดมนต์ตามเรามาเลยเดี๋ยวมาให้หลวงตาแผ่บุญไปมันไปเกิดเถอะไม่ต้องไปเอารางวัลรางวัลอะไรหรอกประมาณนี้นะครับผมก็แย่เลยมาถามเนี่ย
อ๋อแสดงว่าถึงเวลาเขานะ ถึงเวลาเขานะ
เขามาบอกผมเมื่อสักครู่ก่อนมาหาหลวงตาเนี่ยครับ
ถึงเวลาเขาถึงบอก เมื่อก่อนมาอยู่ตั้งนานเขาทำไมไม่บอกอ่ะ
ครับใช่ครับ
เพราะมันไม่ถึงเวลาเขา
ผมให้เขาขึ้นรถมาด้วยครับไม่รู้มาหรือเปล่าไม่รู้
มายังไงก็มา
จะได้ไปไปนะครับ
มนุษย์เรานี่นะพูดถึงนะ ถ้าไม่ให้นะเขาไม่ได้นะ เพราะนั้นใครจะแผ่เมตตาอะไรก็ตามนะ ถ้าจะ มีเมตตากับมนุษย์หรือเมตตากับวิญญาณเนี่ยต้องตั้งสัจจะอธิษฐานเลยนะ บุญกุศลบุญบารมีที่ทำในชาติเนี้ย แผ่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ตลอดชีวิตนะ นะให้นะนะเขารู้แล้วเขาน้อมนะ มันก็ไปเลย เหมือนเรามาถวายสังฆทานมาถวายทำบุญนู่นเนี่ยมีแสงสว่างนะ
ครับ
พอเขาน้อมเนี่ยเราไม่ให้มันไม่ไปนะ เพราะมันเป็นของเรา เราไม่ให้เขาอ่ะ ต้องอธิษฐานท่านบอก หลวงพ่อท่านบอกต้องอธิษฐาน อาจารย์ครั้งเดียวก็จบแล้ว